สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำสวยนะคะสำหรับใครนะคะที่แบบว่าอยากจะตัดเล็บขบ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปตัดที่ไหนเล็บขบนะคะ บอกไปเลยนะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า ทรมานผู้หญิงอย่างเราๆมากเลยนะคะ เวลาใส่รองเท้าส้นสูงหรือใส่คัชชูเนาะเล็บมันก็จะแบบไปบีบกันนะคะ แล้วก็บางทีก็หาคนที่แบบว่าตัดแล้วก็รู้ใจตัดมือเบา แล้วก็งัดออกมาได้หมดเนี่ยหายากมากเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ มาที่นี่เลยนะคะ ที่แถวสะพาน3นะคะ ถนนจันทร์ซอย 31 นะคะ นี่นะคะร้านน้องเขานะคะ นี่นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะทุกคน หรือไม่เดี๋ยวเราจะให้ Facebook ไว้ให้นะคะ ทำสีทำผมนะคะ จะบอกว่าเลิศมาก เดี๋ยวมาคอยดูกันเลยนะคะว่า before and after จะสวยไหมวันนี้ดิฉันจะทำผมแล้วก็จะตัดเล็บนะคะ แล้วก็อาจจะมีอย่างอื่นด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวฝากติดตามด้วยค่ะ กูว่าลูกค้าเดินออกจากร้านคงแบบเข้าร้านข้าวเลยแบบ ทั้งกลิ่นส้มตำกลิ่นไก่ย่าง โอ้
แต่ว่า คนมันเคยรู้จักมันก็ต้องมีทำไอ้บ้างแหละของ ไหนจะไปที่แต่เขาก็ถามว่ามันต้อง
ตอนนี้ก็ดัดผมนะคะ ก็โกกน้ำยาไว้ แล้วก็ จะทำเล็บค่ะทุกคน แช่เท้านะคะ เดี๋ยวเรามางัดเล็บขบด้วยกันค่ะ เล็บขบนะคะ <laughs> เริ่มแรกนะคะ เราก็จะตัดหนัง เล็บมือก่อนนะคะ ก็จะบอกว่า เห็นอย่างเงี้ยหนังก็เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำเองอ่ะมันก็ไม่สะดวกเหมือนกับเวลาเรามาตัดที่ร้านนะคะ จะบอกว่า พึ่งนะคะ พึ่งก็คือเจ้าของร้านเนาะนะคะ ก็จะบอกว่าเขาตัดดีมากนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองไปใช้บริการดูนะคะ ก็อยู่ที่ถนนจันทร์นะคะ ซอย 31 เดินเข้าไป เกือบท้ายซอยเลยเนาะ ถ้าเกิด ใครอยากไปอะไรเงี้ย เบอร์โทรติดต่อก็คือเราขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ ด้านหน้านะคะของคลิปเนาะ ก็คือพึ่งอ่ะเขาตัดแบบตัดดีมาก ตัดละเอียดมันก็แล้วแต่นะคะว่า ใครชอบแบบไหนเนาะ ก็คือพึ่งอ่ะเราใช้บริการมาแบบ หลายปีแล้วนะคะทุกคน 6-7 ปีแล้วนะคะ ที่เราตัดเล็บกับเขาตลอดเลยนะคะ โดยเริ่มแรกนะคะ เรา เป็นคนที่แบบว่าชอบใส่ส้นสูง ใส่คัชชู แล้วทีนี้ มันทำให้เล็บเราอะไปบีบกันนะคะ โดยเฉพาะนิ้วเท้านิ้วโป้งเนาะ มันก็จะบีบกันแล้วเกิด เป็นหนังนะคะ อยู่ตรงข้างเล็บแล้วมันก็จะแข็งๆเจ็บๆนะคะ บางคนทิ้งไว้นานนะคะ ถึงแบบเป็นมากเลยอ่ะ มันก็เลยต้องไปหาหมอเพื่อที่จะให้หมออ่ะ ตัด ออกให้นะคะ แต่บางคนไม่เป็นก็ไม่เป็นเลยนะ ก็คือเล็บขบเนี่ย ถ้าเกิดใครเป็น ถ้าใครได้ตัดแล้วอะค่ะ มันจะต้องตัดตลอด เพราะว่า ส่วนของหนังอะมันก็จะเกิดขึ้นมาตลอดในส่วนของที่เราแงะเรางัดนะเนาะ ส่วนมากจะเกิดกับเล็บนิ้วเท้าเป็นนิ้วโป้งนะคะซะส่วนใหญ่ เพราะว่ามันจะเป็นในส่วนของที่แบบว่า มันเสียดสีง่ายที่สุดเนาะ แล้วมันก็บีบมากที่สุดนะคะ นี่นะคะก็คือพึ่งเขาก็เริ่มจากการแช่เท้านะคะ ทาวาสลีน แล้วเขาก็จะ ตัดของเขานะคะ ก็คือจะบอกว่าดีมากนะคะ ถ้าเกิดใครอยากใช้บริการนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละว่า ไปได้เลยค่ะ โทรติดต่อก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่า เขาทำคนเดียวนะคะ แต่ว่า เขาทำดีมาก ก็อยากให้ลองไปใช้บริการกันดูค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน มันก็จะเกิดเป็นหนังแบบนี้นะคะ ที่อยู่ตามซอกเล็บของเรา ดูอย่างเงี้ยเหมือนจะอ่อนนะ แต่แบบว่าพอมันอยู่ข้างๆซอกเล็บของเราแล้วมันจะทำให้ตรงอุ้งเล็บเราอะค่ะ มันเจ็บนะคะ เวลา ใส่คัชชูหรือใส่ส้นสูงที่มันบีบหน้าเท้าอะไรเงี้ย จะบอกว่า เจ็บนะคะ ต้องตัดเรื่อยๆ ตัดตลอดนะคะ อย่างเราอะ ถ้าเราอยู่เมืองไทยนะคะ เราก็จะไปใช้บริการพึ่งตลอดเลยนะคะ 2 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง หรือบางทีก็อาทิตย์ละครั้ง แต่อาทิตย์ละครั้งก็เร็วไป แต่ส่วนมากเราจะไป 2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ
Oh, I just gotta know, will you be here forever? I gotta know, and if I let you go, oh baby, I just gotta know, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know.
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I say I'm really fine. 다 잊었다 생각했는데.
เดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่2กันนะคะ โอ้โห หนังแบบเยอะมากค่ะทุกคน นี่คือแบบ ตัดไปลุ้นไปคือแบบมันหยุดโฟกัสไม่ได้จริงๆ เพื่อนๆดูหนังสิคะ คือแบบ โอ้โห นี่นะคะที่มันเข้าไปอยู่ ข้างซอกเล็บเรานะคะ แล้วมันก็ทำให้แบบ เราเจ็บตรงข้างๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมหนังก้อนเบ้อเร่อเลย เยอะใหญ่มากค่ะ ล่าสุดที่เราตัดนะคะ คือเราตัดก่อนกลับไทยอ่ะประมาณ1อาทิตย์ แล้วเสร็จเราก็ไปเที่ยวต่อไงประมาณ2อาทิตย์กว่า แล้วเราถึงไปกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย แล้วขนาด2-3อาทิตย์นะคะ เนี่ยค่ะ หนังขึ้นมาขนาดนี้เลยค่ะทุกคน คือแบบหนังยาวเร็วมาก สุดยอดเลยอ่ะ แกแบบ โล่งมาก จริงแกมันแบบเมื่อกี้มันบวมอยู่ เพราะว่าฉันงัดเองมันออกไม่ได้ไงแก เป็นการตัดเล็บที่แบบ เล็บขบนะคะ ใครมีปัญหาเล็บขบมาร้านนี้นะจ๊ะทุกคน เจ้าของร้านสวยแล้วก็มือเบามาก ถ้าเกิดใครทนไม่ไหวก็นั่นแหละค่ะ ร้านค้ามีเหล้าขายค่ะทุกคน
ไอ้ยะ
เสร็จแล้วนะคะ ก็ได้แผลมานิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรแบบมันโล่งมากจริงๆนะคะ วันนี้เราก็ทำผมด้วยนะ ดัดผมนะคะทุกคน อแต่ด้วยความที่เราเป็นคนผมแบบเส้นเล็กเส้น
วาง เดี๋ยว
วางหยิบให้วางเองค่ะ
บางมากๆเล็กมากๆนะคะ การดัดผมออกมามันก็เลยไม่หยิกเท่าที่ควรนะคะ แต่
ก็สามคู่ไงจ๊ะ
ก่อนที่เราจะบินกลับ
อีอ๋องมันไม่มีคู่ก็แบบ
ซูริกนะคะ เราก็ไปดัดย้ำอีกรอบนะคะ ทุกคนก็ดัดย้ำรอบที่2ก็จะพอใจมากเลยนะคะ อันนี้คือเพิ่งเสร็จนะคะ จะบอกว่ามันไม่ค่อยหยิกเท่าที่ควรนะคะ ก็ เพราะว่าผมเราเส้นบางเส้นเล็กนะคะ แล้วก็วันที่2นะคะ ก่อนที่เราจะกลับซูริกเนาะ เราก็ ไป ดัดเพิ่มนะคะ แล้วก็นวดหน้ากับเขาต่อ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter.